เอาไอเฮ็ดให้ได้ทำนี่ละแววเอ้ย ขายเอาเด้อ ขายเอา ร้านเจ้าของเราเฮ็ดเอาเองวะเนี่ย สู้ๆ สวัสดีครับแม่ค้าขายได้ยังครับ
<laughs>
ฮะ สองถ้วยแล้วโอ้เหรอ วันนี้ขายวันแรกแล้วเปล่าครับกับร้านใหม่ใช่ไหมครับ ฝากหน่อยมีอะไรจะฝากเพื่อนๆนะครับทาง TikTok ไหม
ก็ผ่านมาแถวนี้ก็มาแวะได้นะคะ
ที่ไหนครับ
รังสิตนครนายกสามสิบสี่
อ่าเข้ามานิดเดียวใช่ไหมอ่าเนี่ยตรงนู้นเป็นหน้าปากซอยนะครับเนี่ยเข้ามานิดเดียวเองนะครับก็เห็นแล้วมองมาไกลก็เห็นแล้วใช่ไหมร้านอะไรครับ
บัวลอยค่ะ
บัวลอยใครครับ
ลอยอีแววค่ะ
<laughs>
ถือเลยพรุ่งนี้ขาย สวยๆเลย
ดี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 กวาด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  ร้านเจ้าของเฮ็ดเอานี่เฮ็ดเอาเฮ็ดเอากด <laughs> ได้ร้านไหม <laughs> สู้ไหม สู้บ่ <laughs>